บ้านมั่นคงชุมชนบ่อแก้วในงวดที่สองได้รับงบประมาณมา หนึ่งล้านหนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยสามสิบหก บาท และมีกิจกรรมอยู่สี่กิจกรรมคือ กิจกรรมที่หนึ่งในเรื่องของสร้างถนนลูกรังบดอัดหนา ยี่สิบห้า เซนแปลง หนึ่งสองเจ็ด สอง พัฒนากลุ่มอาชีพ ปลูกหม่อนเลี้ยงไหม แปรรูปหน่อไม้ เลี้ยงกบ และเพาะพันธุ์กล้าไม้ สาม การจัดการป่าชุมชน การพัฒนาแปลงรวม สี่ ระบบไฟฟ้าโซลาร์เซลล์ค่ะ ทำถนน ขั้นแรกเราจะมีการประชุมกรรมการและสมาชิก เพื่อให้ดูรูปผังแปลงก่อน เสร็จแล้วก็ คัดเลือกกรรมการเพื่อไปดูวัดพื้นที่ได้ขนาดของ ความยาวของพื้นที่ เสร็จแล้วก็ให้ผู้รับเหมาเข้ามาดูสำรวจพื้นที่ร่วมกับกรรมการตามที่เราได้วางผังไว้ แล้วก็ให้ผู้รับเหมา ไปสรุปประเมินราคามานำเสนอกรรมการอีกทีค่ะ เมื่อเราได้ถมที่เพื่อเตรียมทำตลาด ต่อไปเราก็จะเริ่มดำเนินการในเรื่องของ ปรับพื้นที่ให้เหมาะสม แล้วก็ทำร้านค้าชุมชนต่อไปค่ะ เราได้วางโครงสร้างของพื้นที่ของชุมชนบ่อแก้วมาตั้งแต่เริ่มต้นแล้วว่า พื้นที่ที่อยู่แปลงสองติดถนนหมายเลขสิบสอง เราจะทำเป็นตลาด แต่เนื่องจากพื้นที่มันเป็น ร่องน้ำ เราจึงได้คุยกันว่าน่าจะถมที่ ถ้ามีงบประมาณส่วนไหนที่ เหลือจากการทำกิจกรรมหรือมีค่าส่วนต่าง เราก็จะนำมาใช้ในการถมตลาดเพื่อที่จะสร้างตลาดชุมชนค่ะ ระบบไฟฟ้าโซลาร์เซลล์จาก เจ็ด จุดลดลงเหลือ ห้า จุด เนื่องจากว่าช่วงแรกที่เราได้เสนอ เราขอไฟฟ้าโซลาร์เซลล์ที่สูบน้ำบนดิน แต่เนื่องจากเข้าสู่ฤดูแล้งที่ผ่านมาสมาชิกได้ปรึกษากันว่าจะระดมทุนเพื่อเจาะน้ำบาดาล และสิ่งที่จะต้องใช้คือไฟฟ้าจากโซลาร์เซลล์ที่สามารถสูบน้ำบาดาลขึ้นมาใช้ได้ โดยต้องมีอุปกรณ์พวก submerse พวกอะไรต่างๆ ราคาจึงสูงขึ้น ทำให้จาก เจ็ด จุดลดลงเหลือ ห้า จุดค่ะทุกขั้นตอนเราจะมีการประชุมร่วมกันไม่ว่าจะเป็นกับสมาชิกและกรรมการเพื่อทำความเข้าใจและมีข้อที่โต้แย้งหรือแนะนำเราก็จะมาคุยกันแล้วก็หาข้อตกลงร่วมกัน ปัญหาอุปสรรคคือ หนึ่ง ในเรื่องของการปฏิบัติจริงกับแผนงานอาจจะไม่ตรงกันขึ้นอยู่กับหน้างาน สอง ในเรื่องของงบประมาณที่มาช้า สาม ในเรื่องของระบบเบิกจ่าย สี่ ในเรื่องของงบประมาณในการพัฒนาแต่ละส่วนน้อยไปหน่อยค่ะ